บัญญัติที่ต้องเชื่อฟัง พระเจ้าทรงปรารถนาให้ประชาชนของพระองค์เป็นเหมือนพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงยุติธรรม เปี่ยมด้วยความรักความเมตตา ทรงซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ พระองค์ก็อยากให้ประชาชนของพระองค์เป็นอย่างนั้นด้วย พระเจ้าทรงสอนพวกเขาถึงวิธีที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่น ตลอดจนวิธีการรักษาจิตใจและการกระทำให้บริสุทธิ์ ตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงสอนพวกเขาให้เหลือข้าวเปลือกและผลองุ่นไว้ในไร่นาบ้าง เพื่อคนยากจนจะได้เก็บกิน พระองค์ทรงสอนไม่ให้ลักขโมยหรือโกหก และถ้าพวกเขาเป็นหนี้ใคร ก็ควรจะชดใช้คืนทันที พวกเขาควรจะให้ความรักและเมตตาแก่ผู้อื่น ไม่ใช่เฉพาะกับชาวอิสราเอลด้วยกันเท่านั้น แต่กับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขาด้วย และยังทรงสอนให้มีเมตตากรุณาเป็นพิเศษต่อคนพิการที่อาจจะหูหนวกหรือตาบอด ไม่ให้เอาเปรียบคนเหล่านั้น พระเจ้าตรัสว่าเจ้าต้องไม่ทำสิ่งชั่วร้ายเหมือนอย่างที่เพื่อนบ้านที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พวกเขานมัสการพระเทียมเท็จด้วยการเอาลูกๆของตนไปบูชายัญ และพระองค์ทรงเตือนเขาไม่ให้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องกับผู้หญิงหรือผู้ชายตามอย่างคนอื่น พระองค์ทรงสอนอย่างชัดเจนว่าประชาชนของพระองค์ต้องไม่เหมือนคนอื่นๆในโลกนี้ เพราะพวกเขาเป็นคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ เพื่อแสดงถึงพระลักษณะและพระสิริของพระเจ้าแก่ทุกๆคนที่พบเห็น พระองค์จึงทรงคาดหวังจากพวกเขามาก และทรงปรารถนาให้พวกเขาเชื่อฟังพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบ